สวัสดีค่ะมากินกระเพาะปลาเส้นกับข้าวนะคะ นี่นะคะ แล้วข้าวเปล่านะคะ ค่ะนี่นะคะ เขาเรียกว่ากระเพาะปลาเส้นกับข้าวนะคะ ข้าวมันเป็นข้าวหอมมะลิมันจะติด มันจะเหนียว กินง่ายๆ ลมพัดแรงมากนะคะเสียง ดังเลยนะคะสังกะสีบ้านนู้นนะคะไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่นะคะ บ้านไม่มีคนอยู่ นะคะ นี่นะคะ กระเพาะปลาเส้นนะคะ นี่ถ้วยน้อยๆ กินกับข้าวได้ มากินด้วยกันนะคะ เติมนี่ไปหน่อยแต่ไม่เติมน้ำส้มค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิถ้วยเล็กๆกินข้าวไม่ต้องเยอะ ค่ะมากินกันได้นะคะ ชามใหญ่ๆนะคะ เสียงพัดลมดังหน่อยนะคะ อยากคลุกไปเลยนะคะ กินกับข้าวนี่ก็อร่อยนะ มีแต่หน่วยกินนะคะ กินง่ายๆ สมัยก่อนก็ กินง่ายนะคะมีผักน้ำพริกก็กินได้แล้วสบายสบาย มีพริกป่นใช่ไหมน้ำปลาใส่ไปก็ ไม่มีอะไรนะคะจิ้มกับข้าวคลุกข้าวก็กินได้นะคะกินแบบง่าย กินแบบแล้วก็กินแบบง่ายไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่เป็นกระเพาะปลา กระเพาะปลาเส้นหมี่ค่ะ กระเพาะปลาเส้นหมี่กินแล้วก็อร่อยนุ่มๆนวลๆนะคะ กินแล้วประทับใจตัวเองด้วยนะคะชอบกิน ก๋วยเตี๋ยวก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเกาเหลา อันนี้เดี๋ยวขอลบทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยมันเยอะ เราก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะนั่งกินข้าวนี้เราก็คอมเมนต์ไปด้วยนะคะ บางทีก็คอมเมนต์จนตาแฉะ เสียวมากเลยนะคะ บ้านนู้นนะคะ เขาไอ้นั่นอะอะไรนะสังกะสีมันไม่มีคนอยู่นะคะแล้วสังกะสีมันเปิดแล้วทีนี้เราก็กลัวจะปลิวมาตรงบ้านเรา เวลาลมพัดแรงๆอ่ะเพราะว่าเขาย้ายไปกันหมดนะคะก็เลยเป็นเหมือนกับบ้านร้างอ่ะนะคะ บ้านร้าง เหมือนไม่มีคนอยู่อ่ะ เป็นแบบนี้แหละ นี่นะคะ อะไรก็ไม่เท่ากับแบบนี้ใช่ไหม นี่นะคะ ไปกินข้าวกันได้เลยนะคะอันนี้เราก็ ไปทางด้านนู้นนะคะ มากินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเราขอ ให้เอาอีกช่องหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ขอย้ายตำรา มากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ มากินกับข้าวเลยนะคะ อร่อยแค่นี้นะคะมันก็อร่อยยาวๆนั่นแหละ ไปข้างนอกนะคะร้าน เห็นคนยืนซื้อของเต็มเต็มเลยนะคะ สงสัยเขาจะขายดีนะ แย่งกันซื้อ แย่งกันกินแย่งกัน ลงตัวลงตัวเนาะ ค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายทำหน่อยนะคะ ใช้สองกล้องนะคะ นี่นะคะ สวัสดีนะคะมากินไอ้นี่ได้เลยนะคะนี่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 นะคะ อันนี้เราก็มานี่เลยนะคะ กินมานี่ กระเพาะปลากินกับข้าวค่ะกระเพาะปลาเส้นนะคะ ไปกินกระเพาะปลาเส้นเลยค่ะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ เพาะปลาเส้น ใส่พริกเหมือนกันนะคะ พริกหมดขวดแล้วอะ ใส่ไปอีก เกลี้ยงเลย เราชอบกินเผ็ด พริกขั่วนะคะ ค่ะ เรียกกระเพาะปลาเส้น อร่อยด้วยกันนะคะ คนแบบนี้เลยนะคะ มีไข่นกกระทาด้วย ในน้ำกระเพาะปลามันจะอร่อยนะคะ กินง่ายๆ นี่ค่ะหมดแล้วข้าวเร็วมากเลย กินแบบอร่อย ก็ เดี๋ยวมันจะมีสองช่องนะคะที่เราถ่ายนะคะการกินเนี่ย มีช่องส้มหวานกับ ช่องประดิษฐ์นะคะช่องส้มหวานนะคะขึ้นที่หลังนะคะเดี๋ยวช่องประดิษฐ์ก็จะลงก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะมากินต่อที่ช่องส้มหวานนะคะ นี่ค่ะอร่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะของช่องประดิษฐ์นะคะทุกท่านจะมีความสุขบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายนะคะมากินต่อที่ช่องส้มหวานนะคะสวัสดีค่ะ